รุก
Channel.
ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราก็มาอยู่กับเกมการดวลนะครับของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK นะครับ ฝั่งสีแดงวันนี้เป็นของ เอ ไอ นะครับ ฝั่งสีขาวเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มรับชมเกมการเล่นของทั้งคู่ไปพร้อมกันเลยนะครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK ขึ้นโคนครับ เปิดกระดาน เอ ไอ ขึ้นเม็ดครับ เราจะได้เห็นการเข้าทำแต้มยังไงของทั้งคู่นะครับสำหรับหมากกระดานนี้ ขึ้นเบี้ยครับสำหรับ เอ ไอ โดดม้ามาเทียมครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK เล่นสไตล์ม้าเทียมนะครับ บุกแบบม้าเทียมนะครับ เอ ไอ ปูสองเบี้ยขึ้นไปครับ จะเห็น เอ ไอ บุกสไตล์ม้าโยงขวาหรือเปล่าครับ สำหรับหมากกระดานนี้ เอ ไอ เดินขุนมานี่ครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับสำหรับ เอ ไอ นะครับ เดินเรือมากดขุนครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ก็ยังเฉยๆอยู่ครับ โดดม้ามาผูกกันไว้ครับ โยกมาเล่นริมกระดานครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น PlayOK คงจะคิดบุก ทางด้านปีกซ้ายนะครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ นะครับ ทิมเบี้ยสูงขึ้นมาครับ จะยันหรือจะตะกินตัดครับ เอ ไอ กินตัดครับ กินไปกินกลับครับจังหวะนี้ เอาละครับ ฝั่งปีกซ้ายของกระดานเริ่มเปิดโล่งแล้วนะครับ โอ้ เอ ไอ เดินเรือมาลุกครับ จังหวะนี้ โดนโดดม้ามาบล็อกหรือเปล่าครับ ไม่ครับผม เดินเรือมากดเรือครับ ไล่เรือครับผม เรือไล่เรือครับ จังหวะนี้ โอ้ เอ ไอ แลกเรือเลยครับ ใช้โคนกินนะครับสำหรับฝั่งของ ผู้เล่น PlayOK ขึ้นโคนครับ กินตัดเข้ามาครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น PlayOK นะครับ ใช้ม้ากินเข้าไปครับ ตอนนี้ก็กำลังสูสีกันอยู่นะครับ เอ ไอ เดินเรือมากด ตำแหน่งนี้ครับ จะมาซ้ำลุกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ A ของ เอ ไอ นะครับ ฝั่งของผู้เล่นโอเค โยกโคนมาตำแหน่งนี้ครับ เอ ไอ ขึ้นโคนครับ ทิมเบี้ยขึ้นมาครับสำหรับฝั่งของผู้เล่นโอเค โอ้โหม้าอยู่ไม่ได้ครับ ต้องโดดหนีครับ มาแล้วครับม้าของฝั่งของผู้เล่นโอเคนะครับ คิดจะมาทำอะไรครับเนี่ย เอ ไอ กินตัดเข้าไป เพื่อเปิดเบี้ยให้ เพื่อเปิดหมากให้สามารถเข้าไปลุกทำแต้มได้นะครับสำหรับ เอ ไอ ลุกไปหนึ่งทีครับ ลุกลองใจครับ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่หลบด้วยครับ แต่โดดม้ามากันครับผม ดีหรือเปล่าครับช็อตนี้ โดดม้ามากัน ขึ้นขุนหลบครับ ไล่เม็ดครับผมจังหวะนี้ เม็ดบอกอยู่ไม่ได้ครับ กลับก่อน โอ้โห เบี้ยตัวนี้จะมีอะไรหยุดอยู่ครับเนี่ย เดินเรือมากดไหมครับ เอ ไอ โยกเรือขึ้นมา เริ่มจะมีอะไรให้เราได้เห็นนะครับ จังหวะนี้ ทีมไล่เรือครับ โอ้โห เรือไม่หนีครับ เรือซุกเข้ามานี่ครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับสำหรับ เอ ไอ นะครับ อืม คิดจะบุกยังไงให้พวกเราได้เห็นครับ จังหวะนี้ เรือตัวนี้มาแปลกๆครับ ตอนนี้เหมือนกำลังที่จะนำขุนไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับสำหรับ เอ ไอ โยกม้ามา ซัดเบี้ยลอยครับ ไม่ได้กินเบี้ยชั้นง่ายๆครับสำหรับฝั่งผู้เล่น โอเคครับ โอ้ เอ ไอ เกิดอะไรขึ้นครับ จังหวะนี้ เอ ไอ ใช้เรือแรกครับ อ๋อ เพื่อที่จะเปิดให้หน้าขุนนั้นโล่งนะครับ จังหวะนี้ เอ ไอ ใช้ม้ากินครับ ใช้เรือแรกครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ จังหวะเมื่อสักครู่นะครับ เอ ไอ ไม่รู้ว่าจะมีแผนอะไรนะครับ โยนหมากสับใหญ่ไปแลกนะครับ รู้ว่าจะมีท่าไม้ตายอะไรให้ได้เห็นครับสำหรับ เอ ไอ และผู้เล่น PlayOK นะครับ กดม้าครับ ซื้อมาครับ โอ้โห นี่ไงครับนี่ครับม้าของ เอ ไอ ครับผม ได้ลูกคาดซะงั้นครับ จังหวะนี้ได้เรือคืนมาแล้วครับ แสบจริงๆครับม้าของ เอ ไอ นะครับ กินเรือเลยไหมครับ อือหือ รอจังหวะนี้อยู่นะครับสำหรับ เอ ไอ นะครับ ตอนนี้ฝั่งปีกซ้ายนั้นของฝั่งผู้เล่นโอเคเริ่มโล่งแล้วนะครับ จะโดนลุมกินหรือเปล่าครับเนี่ยขุนของฝั่งผู้เล่นโอเคนะครับ ก็ยังไม่กลับครับม้าโดดมาลุกอีกครับ โอ้โห ดื้อจริงๆครับม้า เอ ไอ ครับ ทีมไล่ครับ โดดมานี่ครับสำหรับม้าของม้าแดงนะครับ โอ้โห เบี้ยตัวนี้รออยู่นะครับ ขึ้นครับ กินตัดไปครับสำหรับ เอ ไอ ครับตอนนี้ทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะอาจฝั่งผู้เล่นพีอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ กินมาครับจังหวะนี้ เอาสิครับ ตอนนี้ฝั่งของผู้เล่นเคนั้น เริ่มที่จะเป็นรองแล้วครับผมจะพลิกขึ้นมาชนะได้หรือเปล่าครับสำหรับฝั่งของผู้เล่นโอเคทีมม้าครับ ม้าหลบมานี่ครับ ตอนนี้ เอ ไอ นั้นพยายามที่จะบีบพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยโคนสองตัวนะครับ กินตัดเลยไหมครับ โอ้โห กินตัดครับจังหวะนี้ แลกกันเลยทีเดียว เอ ไอ ใช่ไหมกินลุกไหม ไม่เหลือครับผม เหมือนนัดกันมาครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ สบายครับ หลบได้ครับ ลุกไปหนึ่ง เอ้ย ขออภัยครับ จับม้าผิด <laughs> ลุกไปหนึ่งทีครับ ม้าแดงครับ โอ้หลบครับ หลบกันชุลมุนวุ่นวายครับ สำหรับขุนแดงนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวครับ สำหรับหมากตัวหมากของฝั่งผู้เล่นโอเคนะครับ ก็จบกันที่จุดนี้นะครับ เป็นการที่ฝ่ายผู้เล่น PlayOK นั้นขอยอมแพ้นะครับ ก็เป็น อีกกระดานหนึ่งนะครับ เกมการเล่นที่สนุกสนุกอีกกระดานหนึ่งให้ให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ แล้วก็มีช็อตที่น่าศึกษานะครับ ใน ในช็อตที่โยนเรือไปแลกนะครับของ เอ ไอ นะครับ ก็เป็นช็อตที่น่าศึกษาอีกช็อตหนึ่งเลยนะครับผม สำหรับ หมากกระดานนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันนะครับ แล้วก็สร้างเกมหมากรุกไทยที่สนุกสนุกแบบนี้ให้พวกเราได้ศึกษา แล้วก็ได้รับชมแบบสนุกสนานแบบนี้นะครับสำหรับรุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.